สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงรายวันกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนี่เนอะวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ ดูดวงรายวันโดยพี่บุ๊จะดูตั้งแต่วันคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะ ถ้าคุณเกิดวันพฤหัสสามารถลากเลื่อนไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าดูด้วยกันเรื่อยๆ ดูด้วยกันเผื่อคนอื่นจะดีต่อใจมากเลยค่ะ
Three, two, one.
ชาวอาทิตย์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นไพ่ The Star นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเหมือนกับมันจะเป็นไพ่ธาตุลมที่คุณจะต้องเหมาะกับการที่จะเป็นนักวางแผน หรือเหมาะกับการที่จะอยู่บนที่สูงและมองเพื่อคาดการณ์เหมาะกับการจะเป็นนักคิดนะคะ นักคิดวางแผนการจะดีที่สุด แต่คุณเองจะเป็นคนที่รู้สึกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมากกว่านะคะ ในเรื่องของการเงินนะ การเงินชาวอาทิตย์คะ การเงินของคุณบอกว่าวันนี้ต้องหยุดพักการใช้จ่ายเงินได้นะคะ เพราะว่าคุณใช้จ่ายเงินไปเยอะแล้วนะ ช่วงนี้จะต้องเซฟเงินไว้ให้อย่างดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการงาน วันนี้จะเป็นลักษณะของการทำงานที่จะทำให้คุณหลงไหลคลั่งไคล้ในการทำงานอย่างมาก รวมทั้งคนที่ทำงานในภาคกลางคืนทั้งหลาย วันนี้การงานของคุณจะโดดเด่นมากๆนะคะ การงานแบบนี้ แต่ถ้าคุณทำงานภาคกลางวันล่ะ ทำงานภาคกลางวัน ถ้าคุณไม่ได้มี passion ในการทำงาน คุณจะต้องเหมือนกับว่าเป็นการทำงานที่จะต้องดึงศักยภาพอะไรหลายๆอย่างค้นคิดค้นทุกวิธีการเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบตรงๆหรือซิกแซกพลิกแพลงเพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักเองเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่มีไฟ และคุณจะเป็นคนที่วิ่งเข้าไปหาคนที่คุณรักอยู่เสมอ และคุณก็จะไม่ปล่อยมือเขา คุณก็จะพยายามผลักดันคนที่คุณรักไปในทิศทางเดียวกับที่คุณตั้งหวังไว้ แต่มันจะเป็นการส่งกระแสทางด้านการปลุกเร้า บางทีมันต้องไปดูความสัมพันธ์ของคู่อีกทีหนึ่งว่าเขาอยากเป็นไปในทิศทางเดียวกับเราหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นคนกระตือรือร้นเช่นเดียวกับคุณไปในทิศทางเดียวกันได้ แต่ถ้าเขาเป็นคนเรื่อยๆมีความสุขกับตัวเอง อันนั้นมันก็จะเป็นปัญหาของคุณได้เช่นกันนะคะ บทสรุปไพ่บอกแบบนี้ว่า คุณนอกจากที่ว่าคุณจะเป็นคนพอใจในตัวเองแล้ว หรือคุณจะมีพลังในการที่จะมีความคิดมองแบบเป็นนักคิดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณจะโชคดีตรงที่ว่าคุณจะมีคนเข้าคอยช่วยเหลือ support คุณอยู่เสมอนะคะ และคุณเองก็เป็นคนมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน เป็นเรื่องของการยื่นน้ำใจไมตรีให้แก่กันนะคะ วันนี้พลังชีวิตของเป็นไพ่ Tower เป็นไพ่ของความ หักด้ามพร้าด้วยเข่าใจร้อนและจะจบแบบด้วยการใช้ ความอารมณ์ร้อนไม่ได้ใช้เหตุผลนะชาวจันทร์เป็นคนที่ทำอะไรด้วยความใช้อารมณ์ feeling เป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าพื้นฐานคุณเป็นคนประนีประนอมนะคะวันนี้คุณไม่ประนีประนอมแล้วคุณจะต้องจบนะคะคุณจะเลือกที่จะจบนะโอ้ยอย่างนี้มันต้องไปเรื่องความรักก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่านะคะถ้าคุณมีแฟนอยู่หรือทะเลาะกับแฟนวันนี้มีโอกาสทะเลาะกับแฟนสูงมากและมีโอกาสที่จะเลิกลาหรือห่างจากแฟนที่คุณเคยรักก็ได้นะคะมีโอกาสเลิกสูงนะหรือจะต้องห่างกันนะคะแต่ไพ่ในบทสรุปขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยแบบนี้นะมันเหมือนกับจะมีคนเข้ามาคอยเยียวยาจิตใจคุณซะมากกว่านะคะก็เลิกกับใครไปเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่ขึ้นมาแน่นอนนะในเรื่องของการเงินนะการเงินได้ไพ่หกดาบแบบนี้ปัญหาเรื่องอุปสรรคปัญหาทางด้านการเงินยังคงมีอยู่แต่คลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะปัญหาเรื่องการเงินมีแต่คลี่คลายนะในเรื่องของการงาน ถ้าชาวจันทร์เป็นผู้หญิงคุณจะมีผู้ใหญ่ผู้ชายใจดีคอยให้การ support สนับสนุนคุณอยู่เสมอนะคะแต่ถ้า ชาวจันทร์เป็นผู้ชายคุณเหมาะจะเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับคนอื่นนะคะคุณเป็นคนที่รับฟังคนอื่นนะมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะคะ ชาวอังคารคะพลังงานชีวิตของชาวอังคารวันนี้เป็นพลังงานธาตุน้ำเจ็ดถ้วยนะคะพลังงานธาตุน้ำจะสื่อในเรื่องของวันนี้คุณจะเป็นคนที่ เข้าใจจิตใจคนอื่นได้ดี มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจชอบช่วยเหลือชาวอังคารคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่คุณจะชอบช่วยเหลือนะแต่บางทีคุณก็จะช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลยนะวันนี้พลังงานของคุณนอกจากเป็นธาตุน้ำอย่างเดียวคุณจะเป็นคนที่คิดทำอะไรอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายโครงการในหัวเต็มไปหมดเลยนะ ถามเรื่องการเงินนะคะชาวอังคารคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเหนื่อยแน่ในการหาเงินนะคะส่วนชาวอังคารที่เป็นผู้ชายนะคุณอาจจะต้องเสียเงินไปให้กับผู้หญิงที่คุณรักนะคะ แหมไม่อยากจะพูดเลยชาวอังคารคุณอาจจะถูกบีบบังคับจากผู้หญิงให้ต้องเสียเงินให้เขาอะไรแบบนี้นะคะในเรื่องของการงานยังโชคดีนะการงานคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคุณสามารถทำงานและสร้างเงินได้อยู่แล้วนะคะเรื่องการงานก็ดีเรื่องความรักนี่สิเรื่องความรักได้ไพ่แฮงแมนนะคะถ้าชาวอังคารเป็นคนโสดคะความรักของคุณวันนี้ไม่คืบหน้านะคะส่วนชาวอังคารที่ ที่เป็นคนมีคู่แล้วนะคะ หมายถึงว่ามีแฟนแล้วนะ อาจจะมีเรื่องที่ยังทะเลาะกันนะ และโอกาสที่จะยังเข้าใจกัน จะยังไม่ใช่เวลานี้นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องห่างจากแฟน เพื่อทำความเข้าใจจิตใจตัวเองด้วยเช่นกัน แม้อยากจะไปหาก็ยังไปไม่ได้ อาจจะติดงานก็ได้เช่นกันนะคะ มาในเรื่องบทสรุปนะคะ บทสรุปไพ่บอกแบบนี้ว่าวันนี้เป็นวันดีในเรื่องของการทำงาน การทำงานไม่ว่าจะทำคนเดียวแล้วทำงานสองอย่าง คุณสามารถสำเร็จได้นะ เพราะตัวไพ่ในเรื่องของการงาน การงานเองแล้วสามารถสร้างเงินได้จากตัวคุณเองนะ นอกจากคุณจะทำงานสองอย่างได้แล้ว คุณยังสามารถมีหุ้นส่วนมาร่วมลงทุนกับคุณได้ด้วยค่ะ ชาวพุทธคะวันนี้พลังงานชีวิตของคุณเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเลยนะ เป็นไพ่ธาตุดิน จากที่เป็นนักคิดอย่างเดียววันนี้เป็นผู้ลงมือกระทำได้แล้ว และจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน มันเป็นไพ่แบบประมาณโชคลาภเข้ามาเลยนะ ในพลังชีวิตของคุณนะคะ แต่พี่บุ๊คไม่ค่อยอยากดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรอก แต่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะ ให้มองหาสิ่งดีๆจะเข้ามาในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนี่ไง เวลาคนยื่นอะไรมาเนี่ย คุณเป็นคนหยิ่งไง หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองอ่ะ คุณจะไม่ค่อยรับเงินใครหรอก ก็บอกแบบนี้ว่าคุณหาโอกาสดีๆเข้ามาและสร้างเงินให้คุณจะดีกว่านะ ในเรื่องของการงาน เรื่องของการงานก็เห็นงานด้วยนะ เมื่อกี้เงินเนี่ยไม่รับเงินคนอื่น แต่การงานคุณโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและโปรโมทนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานบริษัท คุณเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานฟรีแลนซ์นะ ถือว่าคุณบริหารจัดการการงานคุณได้อย่างดีเลยนะคะ มีระเบียบมีขั้นตอนทุกอย่างนะ ในเรื่องของความรักชาวพุทธพี่บุ๊กบอกว่าถ้าคุณยังเป็นโสดนะคะ คุณยังคงเป็นโสดต่อไปนะ และคุณอาจจะชอบด้วยซ้ำไปที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เพราะมันเหมือนคุณได้ไปศึกษาอะไรมีเวลาที่เข้าใจตัวเองเพิ่มขึ้นว่าคุณชอบอะไร แต่ถ้าชาวพุทธคุณเป็นคนมีคู่แล้ว คู่ของคุณหรือคุณเองก็จะปลีกตัวออกจากกัน ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ ก็ ใช้เวลาไปเพื่อการศึกษาเข้าใจตัวเองมากกว่านะ บทสรุปแบบนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็น ราชินีถือไม้เท้านะ แนะนำว่าชาวพุธวันนี้คุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานมากที่สุด เพราะการงานของคุณจะเด่นดังและมีโอกาสเห็นถึงระดับบริหารนะ เบาๆก็ต้องเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการนั่นแหละนะคะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังงานชีวิตของชาวพฤหัสนะจะเป็นไพ่เหรียญเก้าเหรียญนะคะไพ่เหรียญมันจะเป็นไพ่ของธาตุดินดังนั้นชาวพฤหัสคุณจะเป็นคนที่เป็นนักปฏิบัติพื้นฐานคุณเป็นคนมีความรู้ คุณก็จะนำความรู้ที่คุณมีนำไปปฏิบัติได้อย่างเห็นผลนะคะมาในเรื่องของการเงินนะพี่วุฒิเห็นไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาถามว่าชาวพฤหัสบางคนจะบอกว่าคุณอาจจะอยู่ใน ช่วงนี้ขัดสนเงินทองนะคะแต่ด้วยพลังชีวิตเป็นไพ่เก้าเหรียญพี่ว่าพฤหัสช้าคุณยังมีเงินอยู่นะแต่ให้ระวังคนอื่นดีกว่าว่าจะมาขอเงินคุณไปใช้อะ แต่เขาจะมาในรูปแบบของการขอยืมเงินจริงๆแล้วเขาจะเอาเงินคุณไปใช้นะคะดูแลการเงินของคุณดีๆนะให้มันอยู่กับตัวเองจะดีที่สุดนะคะไปอยู่กับคนอื่นแล้วตอนแรกมันก็เงินเราอะแหละแต่พอมันหลุดจากมือเราแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะมันจะกลายเป็นไม่ได้เงินคืนกลับมานะคะ ในเรื่องของการงานนะการงานเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะเป็นหลายอย่างที่คุณไม่อยากทำแต่คุณถูกมอบหมายให้คุณต้องทำรวมทั้งจะต้องอาจจะต้องมีการเดินทางด้วยนะคะไปในสิ่งที่คุณไม่อยากทำและห่างจากคนที่คุณรักเช่นกันเป็นความรู้สึกที่ต้องไปไกลแบบไม่อยากไปอย่างนี้ก็ได้นะ ในเรื่องของความรักชาวพฤหัสค่ะถ้าคุณเป็นโสดอยู่นะคะคุณจะไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดถึงแม้ชาวพฤหัสที่มีคู่แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าตัวเองมีอิสระเสรีนะคะอย่าไปผูกมัดคนที่เป็นชาวพฤหัสนะคะวันนี้เขาก็จะชิลๆถ้าเขาบอกแบบไหนว่าถ้าคุณอยากจะให้เขามาหาขอให้เขามาหาไปบังคับเขาไม่ได้เลยนะคะ คุณบอกได้แค่ความรู้สึกของคุณว่าคิดถึงเขามากมายอยากเจอเขา ต้องพูดแบบนี้นะแต่ถ้าสั่งให้เขามาหาเขาจะไม่มานะคะวันนี้เป็นวัน free day เป็นวันที่เขาต้องการอิสรภาพนะ ก็พูดกับเขาดีๆนะคะชาวพฤหัสมีเหตุผลอยู่แล้วนะ อันนี้บอกบอกในมุมอื่นนะคะส่วนมุมของชาวพฤหัสเองจะเป็นวันที่คุณรู้สึก happy ได้ปลดปล่อยได้เป็นอิสระในเรื่องของความรักค่ะ บทสรุปสำหรับชาวพฤหัสนะคะได้เป็นไพ่ The Sun นะคุณจะกลับไปเป็นเด็กที่มีความสดใสร่าเริงอีกครั้งหนึ่งมีไอเดียในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานถึงแม้มันจะเป็นลักษณะที่คุณไม่อยากทำแต่เมื่อไรที่คุณรับผิดชอบและได้มีความคิดจินตนาการแล้วคุณจะทำได้ดีและโดดเด่นนะคะ ชาวศุกร์คะพลังชีวิตของชาวศุกร์วันนี้จะเป็นพลังงานของธาตุไฟเป็นเรื่องของการ fighting เป็นเรื่องที่จะต้องต่อสู้อย่างหนักณวันนี้นะคะบอกไว้ก่อนวันนี้วันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้วต่อสู้ไปนะสู้ไปคู่แข่งของคุณการทำงานของคุณเรียกว่าได้คนที่สมน้ำสมเนื้อพลังชีวิตต้องใช้ธาตุไฟเข้าสู้เลยนะคะไม่ใช่ธาตุไฟแทรกนะต่อสู้กับมันนะคะในเรื่องของการเงินนะคุณมักจะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นอยู่เสมอนะแต่คุณจะดูแลด้วยการใช้เงิน อยากให้คุณเติมการดูแลด้วยการใช้น้ำใจไมตรีให้ความปกป้องดูแลจะดีกว่าการเงินสำหรับชาวศุกร์ถ้าคุณทำงานแล้วเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับการดูแล การบริการเช่นไกด์เป็นแอร์โฮสเตสรวมทั้งการทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเครื่องดื่มนะคะคุณจะทำได้ดีและมีเงินเข้ามาอย่างเยอะนะคะส่วนเรื่องการงาน การงานของคุณเนี่ยวันนี้จะได้ มันมีความสมบูรณ์แบบไม่เหนื่อยอะไม่เหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะแต่ทำไมพลังชีวิตของคุณมันขึ้นเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้ามีไฟในการทำและชอบต่อสู้ในขณะที่การงานสบายมากๆเลยนะคะมาในเรื่องของความรักเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้มีเราแค่สองคนนะคะสงสัยว่าความรักมีคู่แข่งนะจ๊ะ ความรักมีคู่แข่งคุณต้อง fighter นะในเรื่องของความรักนะและเมื่อไรที่คุณเป็นผู้เลือกแล้วคุณเป็นผู้เลือกขอให้เด็ดขาดและชัดเจนกับมันนะคะจะเลือกใครเลือกไปคนใดคนหนึ่งได้เลยค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังงานชีวิตของคุณได้ไพ่เป็น Page of Swords นะคะไพ่แบบนี้จะทำให้คุณมีความถอยลงมาจากคนที่ดูเงียบๆคุณจะมีความสดใสร่าเริงเป็นคนที่กล้าพูดกล้าคิดกล้าถามนะถือว่าจะดีนะคะเพราะชาวเสาร์เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจาอะไรแต่วันนี้คุณกล้าที่จะแสดงออกในความคิดของตัวเองนะแต่ก็อย่าดื้อดึงจนเกินไปนะคะเพราะไพ่นี้จะเป็นไพ่ของเด็กที่ฉลาดและเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆผู้ใหญ่คนไหนที่เขาไม่ฉลาดเท่าคุณเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณเป็นเด็กดื้อนะเพราะว่าเขาตอบไม่ได้ว่าทำไมคุณคุณเป็นหนูน้อยจำไมอะไรเงี้ยเขาตอบจะเหนื่อยนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินต้องบอกว่าคุณยังเป็นคนขยันหาเงินนะจะต้องต่อสู้ในการหาเงินเสมอนะคะวันนี้การเงินไม่ได้มาง่ายๆนะจะต้องดิ้นรนต่อสู้และวิ่งไปหาเงินเท่านั้นนะคะถามว่าเห็นเงินไหมยังไม่เห็นเงินแต่ต้องทำไปก่อนนะลุยไปก่อนได้เลยส่วนการงาน การงานดีมาก การงานอยู่ในระดับที่บริหาร control ได้เลย ถ้างานดีแล้วไปเหนื่อยในการหาเงินยังโอเค อุ้ย นอกจากการงานจะดีแล้ว ความรักยังดีมากเลยนะคะ ชาวเสาร์ที่เป็นผู้ชาย คุณจะได้ผู้หญิงที่เข้าอกเข้าใจคุณอย่างมาก และถ้าชาวเสาร์เป็นผู้หญิง คุณจะเป็นคนที่มีความหลักการดีหนักแน่นและรับฟังคนอื่น คุณพร้อมจะเป็นที่พักพิงสำหรับแฟนคุณเสมอนะคะ ไพ่ใบนี้บทสรุปสำหรับชาวเสาร์คือ คุณต้องเชื่อในกฎแห่งการกระทำ คุณทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งดีๆกลับมา คุณทำสิ่งดีๆไปได้เลย ผลนั้นจะเป็นเหมือนปิงปองที่สะท้อนกลับมาหาคุณได้แน่นอนค่ะ วันนี้พี่บุ๊อ่านดวงรายวันไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้ว ใครดวงดีพี่บุ๊ยินดีด้วย ใครดวงแย่ไม่มีค่ะ ต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดี mindset ที่ดี พร้อมที่จะเปลี่ยนชะตาตัวเองเท่านั้นนะคะ ลิขิตฟ้ายังไม่เท่าชะตาคุณลิขิตเองค่ะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ